เยอรมันนะครับเปิดบ้านเจอกับสกอตแลนด์นะครับคู่นี้จะลงเตะกันตอนตีสองส่วน Head to Head ของคู่นี้เจอกันมาสี่นัดนะครับและเป็นเยอรมันนะครับที่ทำผลงานได้ดีกว่านะครับเอาชนะสกอตแลนด์ไปถึงสามนัดเสมอไปหนึ่งนัดนะครับโดยในนัดล่าสุดเนี่ยต้องย้อนไปถึงปี สองพันสิบห้า เลยนะครับในศึกยูโรนะครับที่เยอรมันนะครับออกไปเยือนสกอตแลนด์นะครับและเป็นเยอรมันเนี่ยเอาชนะไปได้สามประตูต่อสองส่วนแฮนดิแคปนะครับเยอรมันเนี่ยไม่เคยทำเงินจากสกอตแลนด์ได้เลยนะครับเสียไปหนึ่งนัดเจ๊าไปหนึ่งนัดจบเกมสูงไปหนึ่งจบเกมต่ำไปหนึ่งนะครับมาดูที่ฟอร์มห้านัดหลังสุดของเจ้าบ้านเยอรมันนะครับเอาชนะคู่แข่งได้สามนัดเสมอไปหนึ่งนัดแพ้ไปหนึ่งนัดนะครับนัดล่าสุดนะครับเยอรมันนะครับกระชับมิตรกับกรีซนะครับและเอาชนะกรีซไปได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนแฮนดิแคปในห้านัดหลังสุดของเยอรมันนะครับทำเงินจากคู่แข่งได้สองนัดเสียไปสามนัดจบเกมสูงไปหนึ่งจบเกมต่ำไปสามจบเกมเจ๊าไปหนึ่งนะครับมาดูที่ฟอร์มห้านัดหลังสุดของทีมชาติสกอตแลนด์นะครับเอาชนะคู่แข่งไปได้หนึ่งนัดเสมอไปสองนัดแพ้ไปสองนัดนะครับนัดล่าสุดเนี่ยเล่นกระชับมิตรกับฟินแลนด์นะครับและเสมอกันไป สองสอง ส่วนแฮนดิแคปในห้านัดหลังสุดของสกอตแลนด์นะครับทำเงินจากคู่แข่งไม่ได้เลยนะครับจบเกมสูงไปสามจบเกมต่ำไปสองส่วนราคาแฮนดิแคปในค่ำคืนนี้ก่อนไหลราคาบนนะครับเปิดมาให้เจ้าบ้านเยอรมันนะครับเป็นต่ออยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ราคาสองเปิดมาให้ หนึ่งจุดห้า สองนะครับสูงต่ำกำแพงราคาบนเปิดมาให้ สองจุดห้า สาม ราคาสองเปิดมาให้ สองจุดห้า นะครับส่วนสภาพความพร้อมเจ้าบ้านเยอรมันนะครับของกุนซือยูเลียนนาเกลมันเนี่ยเรียกตัวเอเมเรชานนะครับกองกลางตัวเก่าจากดอร์ทมุนด์มาแทนอเล็กซานเดอร์ฟาโรวิชที่ป่วยนะครับส่วนการจัดทัพนะครับจะวางระบบการเล่น สี่ สอง สาม หนึ่งนะครับจะมีอีคลายกุนโดกันนะครับกัปตันทีมจากบาซ่านะครับยืนเป็นแกนหลักนะครับและจะมีคลายฮาวเวตนะครับประจำการเป็นหน้าเป้านะครับส่วนแนวรับเนี่ยยังมีโจชัวคิมมิดนะครับอันโตนิโอรูดิเกอร์นะครับเป็นสองตัวหลักนะครับที่พร้อมประจำการนะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนสกอตแลนด์นะครับของกุนซือสตีฟคาร์กนะครับผู้จัดการทีมนะครับวันนี้ไม่มีปัญหาเรื่องตัวผู้เล่นบาดเจ็บนะครับและนักเตะสำคัญอย่างสกอตแม็กคิน่าเนี่ยสกอตแม็กโทมิเน่ครับแล้วก็เชอดัมนะครับพร้อมออกสตาร์ทเป็นตัวจริงทั้งหมดนะครับส่วนแอนดรูโรเบอร์สันนะครับฟูลแบ็กกัปตันทีมเนี่ยก็ผ่านความฟิตเป็นที่เรียบร้อยนะครับและในวันนี้นะครับจะใช้ระบบการเล่น สาม ห้า หนึ่ง หนึ่ง นะครับทัศนะของคู่นี้นะครับเจ้าภาพเนี่ยขุมกำลังดีกว่านะครับแม้จะมีนักเตะถอนตัวไปบ้างนะครับแต่มีตัวเข้ามาทดแทนนะครับจริงอยู่นะครับสกอตแลนด์นะครับทำผลงานได้ดีนะครับในรอบคัดเลือกนะครับแต่ด้วยศักยภาพผู้เล่นนะครับอินซีเหล็กเหนือกว่าอย่างชัดเจนนะครับบวกกับเสียงเชียร์ที่หนุนหลังนะครับมั่นใจว่าเกมนี้นะครับเยอรมันเนี่ยประเดิมกดสวยๆแน่นอนนะครับวันนี้ฟันธงต่อที่เยอรมันนะครับชนะที่ สองศูนย์ จัดไปคู่ต่อไปนะครับเป็นบอลกระชับมิตรทีมชาตินะครับเป็นคู่ระหว่างอาร์เจนตินาเจอกับกัวเตมาลานะครับคู่นี้จะลงเตะกันตอน เจ็ดโมงเช้านะครับส่วน Head to Head ของคู่นี้เจอกันมาสองนัดนะครับและเป็นอาร์เจนตินาที่เอาชนะไปได้ทั้งสองนัดนะครับโดยในนัดล่าสุดเนี่ยอาร์เจนตินานะครับเอาชนะกัวเตมาลาได้ สามศูนย์ นะครับส่วนแฮนดิแคปในสองนัดหลังสุดนะครับอาร์เจนตินาทำเงินไปทั้งสองนัดนะครับจบเกมสูงไปหนึ่งจบเกมต่ำไปหนึ่งนะครับมาดูที่ฟอร์มห้านัดหลังสุดของอาร์เจนตินานะครับเอาชนะคู่แข่งได้สี่นัดแพ้ไปหนึ่งนัดนะครับนัดล่าสุดเนี่ยอาร์เจนตินานะครับเอาชนะเอกวาดอร์ไปได้ หนึ่งศูนย์ ส่วนแฮนดิแคปในห้านัดหลังสุดของอาร์เจนตินานะครับทำเงินจากคู่แข่งได้สามนัดเสียไปหนึ่งนัดเจ๊าไปหนึ่งนัดนะครับจบเกมสูงไปหนึ่งจบเกมต่ำไปสี่นะครับ มาดูที่ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของกัวเตมาลานะครับเอาชนะคู่แข่งได้สองนัดเสมอไปสองนัดแพ้ไปหนึ่งนัดนะครับนัดล่าสุดนะครับกัวเตมาลานะครับออกไปเยือนหมู่เกาะบีติสเวอร์จินนะครับเอาชนะได้ สามศูนย์ ส่วนแฮนดิแคปนะครับของกัวเตมาลานะครับทำเงินจากคู่แข่งได้สองนัดเสียไปสองนัดจบเกมสูงไปหนึ่งจบเกมต่ำไปสามนะครับส่วนราคาแฮนดิแคปในค่ำคืนนี้ก่อนไหลนะครับเปิดมาให้อาร์เจนตินาเป็นต่ออยู่ที่สามลูกสูงต่ำกำแพงราคาบนเปิดมาให้ สามจุดห้า นะครับส่วนสภาพความพร้อมนะครับไปเริ่มที่อาร์เจนตินาก่อนนะครับกุนซืออย่างลิโอเนลสกาโลนีนะครับจะใช้เกมนี้ก่อนตัดตัวผู้เล่นชุดสุดท้ายนะครับและการจัดทัพในวันนี้นะครับจะวางระบบ สี่ สาม สาม นะครับจะมีลิโอเนลเมสซี่นะครับและอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นะครับสองกำลังหลักนะครับในแดนกลางนะครับที่ได้พักในนัดล่าสุดนะครับ และจะมีกองหน้าอย่างเราโตโรมาติเนสนะครับหัวหอกจากอินเตอร์มิลานนะครับยืนเป็นหน้าเป้านะครับส่วนแนวรับเนี่ยมีคริสเตียนโรเมโรนะครับลิซันโดมาติเนสนะครับจะยืนเซนเตอร์แบ็กคู่กันนะครับส่วนทางด้านฝั่งกัวเตมาลานะครับกุนซืออย่างลุยเฟร์นันโดเตน่านะครับการจัดทัพในวันนี้จะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับ สิบเอ็ด ตัวจริงเนี่ยจะอิงจากการคัดเลือกบอลโลกในนัดล่าสุดเลยนะครับจะมีออสการ์ซานติดนะครับอาเลฮันโดกาลินโดนะครับแล้วก็นาเทเนียลเมนเดสนะครับจะยืนเป็นสามประสานในแดนกลางนะครับส่วนกองหน้าเนี่ยไว้ใจอย่างรูบิโอลูบินนะครับในการจบสกอร์นะครับทัศนะของคู่นี้นะครับอาร์เจนตินานะครับเหนือกว่าทุกรูปเกมนะครับและวันนี้เล่นที่สนามกลางอีกด้วยนะครับนักเตะหลายรายเนี่ยน่าจะเต็มที่นะครับเพราะมีโอกาสโดนหั่นชื่อออกนะครับส่วนกัวเตมาลาเนี่ยสู้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับบอลห่างชั้นกันเกินไปนะครับไม่แปลกนะครับที่อาร์เจนตินาเนี่ยจะตอบแพงนะครับแต่มั่นใจนะครับว่าลูกทีมของสกาโลเนี่ยยิงผ่านได้แน่นอนนะครับวันนี้ฟันธงนะครับให้อาร์เจนตินาชนะ สี่ศูนย์ จัดไปคู่ต่อไปนะครับเอลซัลวาดอร์เจอกับเปรูนะครับคู่นี้จะลงเตะกันตอน เจ็ดโมงครึ่งนะครับส่วน Head to Head ของคู่นี้เจอกันมาสี่นัดนะครับต้องบอกว่าผัดกันแพ้ผัดกันชนะไปคนละสองเกมนะครับโดยในเกมล่าสุดในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับเปรูนะครับเอาชนะเอลซัลวาดอร์ไปได้สี่ประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนแฮนดิแคปในสี่นัดหลังสุดนะครับเอลซัลวาดอร์นะครับทำเงินจากเปรูได้สองนัดเสียไปสองนัดจบเกมสูงไปสองจบเกมต่ำไปสองมาดูที่ฟอร์มห้านัดหลังสุดของเอลซัลวาดอร์นะครับเอาชนะคู่แข่งไปได้หนึ่งนัดเสมอไปสามนัดแพ้ไปหนึ่งนัดนะครับนัดล่าสุดเนี่ยเอลซัลวาดอร์นะครับออกไปเยือนเซวินเซนนะครับเอาชนะได้สามประตูหนึ่งนะครับส่วนแฮนดิแคปนะครับของเอลซัลวาดอร์นะครับทำเงินจากคู่แข่งได้สองนัดเสียไปสองนัดจบเกมสูงไปหนึ่งจบเกมต่ำไปสองจบเกมเจ้าไปหนึ่งนะครับมาดูที่ฟอร์มห้านัดหลังสุดของเปรูนะครับเอาชนะคู่แข่งได้สองนัดเสมอไปสองนัดแพ้ไปหนึ่งนัดนะครับนัดล่าสุดนะครับเปรูนะครับเปิดบ้านเสมอกับปารากวัยไป ศูนย์ศูนย์ ส่วนแฮนดิแคปในห้านัดหลังสุดของเปรูนะครับทำเงินจากคู่แข่งได้หนึ่งนัดเสียไปสามนัดเจ้าไปหนึ่งนัดจบเกมสูงไปหนึ่งจบเกมต่ำไปสี่นะครับส่วนราคาแฮนดิแคปในค่ำคืนนี้ก่อนไหลนะครับเปิดมาให้เปรูเป็นต่ออยู่ที่ หนึ่งจุดห้า สอง สูงต่ำกำแพงราคาบนเปิดมาให้ สองจุดห้า สาม นะครับ ส่วนสภาพความพร้อมของเอลซัลวาดอร์นะครับกุนซืออย่างดาบิดโดนิก้านะครับจะวางระบบการเล่น สาม สี่ สาม นะครับจะมีเนลสันโบนิยานะครับหัวหอกตัวเก่าจากสโมสรสุโขทัยนะครับมีลุ้นออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับเช่นเดียวกับปาโบบูเยลนะครับแนวรับจากไวกิงเกอร์นะครับจากลีกไอร์แลนด์นะครับขณะที่แผงมิดฟิลด์เนี่ยมีเวลมินกาตาเกน่านะครับแล้วก็คริสเตียนมาติเนสนะครับจะจับคู่เดินเกมร่วมกันนะครับส่วนทางด้านฝั่งเปรูนะครับของกุนซือคอเก้ฟอร์ซาร์นะครับจะเตรียมส่งจาลูก้าลาปาดูรานะครับหัวหอกเกยลี่นะครับเป็นแกนหลักในการจบสกอร์นะครับโดยจะทำงานร่วมกันกับปาโบเกเรโลนะครับหัวหอกตัวเก่าวัย สามสิบเก้า ปีนะครับขณะที่กองกลางคนสำคัญเนี่ยอย่างเลโอโตตาเปียนะครับยังพร้อมประจำการเช่นเดิมนะครับตามระบบการเล่น สาม สี่ สาม นะครับทัศนะของคู่นี้นะครับเปรูนะครับกดเอลซัลวาดอร์ยับมาแล้วในเกมล่าสุดที่เจอกันนะครับทว่าเกมนี้นะครับน่าจะเน้นแค่รองทีมมากกว่านะครับเพราะจะเข้าทัวร์นาเมนต์ใหญ่แล้วนะครับสำหรับโคปาอเมริกานะครับศักยภาพผู้เล่นเนี่ยเปรูช่วงหลังนะครับก็ไม่แกร่งเท่าเดิมแล้วนะครับนัดนี้ต่อแพงนะครับเกมนี้ลองไปที่เอลซัลวาดอร์นะครับดีกว่าเยอะนะครับวันนี้ฟันธงให้เอลซัลวาดอร์นะครับเสมอกันที่ หนึ่งหนึ่ง จัดไป